สวัสดีครับ A-SOUND SHOP นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Toyota Vigo ครับ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับผม
อาจารย์ดรมัณฑนานะคะพุทโธภาสคณบดีวิทยาลัยศึกษาการเมืองจากมเกริก
นี่ครับของเดิมจะเป็น วิทยุ เป็นธรรมดานะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแอร์มือหมุนนะครับ มาเปลี่ยนจอ Tesla ของ เอ เอ เอส นะครับผม พร้อมกับเปลี่ยนชุดแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้เลยนะครับนี่ สามารถเปิดปิดแอร์ผ่านหน้าจอได้แบบนี้เลยนะครับ อ่า เล่นสองหน้าจอได้นะครับอ่าขออนุญาตเคลียร์แอปออกก่อนนะ มันจะได้ไม่รกนะครับ อ่า เล่นหน้าจอเดียวนะครับผม อ่าออกนะครับ อ่านี่ครับสามารถเปิดปิดแอร์ได้นะครับเดี๋ยวปิดตัวก่อนจะได้ได้ยินเสียง นี่นะครับ ฟังเสียงแอร์นะครับ เห็นไหมครับใช้งานปกติเลยนะครับผม ปิดแอร์ อืมนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ ได้หมดใช้งานได้ปกติเลยเป็นแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเลยนะครับ อืมนะครับ อืม ปิด อ่าแล้วก็ตัวจอครับรองรับทั้งกล้องหลังเดิมนะครับ แล้วก็รองรับกล้องรอบคันนะครับ แต่ว่าคันนี้ ลูกค้ายังไม่เพิ่มกล้องนะครับ ก็คือใส่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีงบก็มาเพิ่มกล้องทีหลังนะครับ แต่จอรองรับกล้องรอบคันอยู่แล้วครับ สามารถเพิ่มกล้องรอบคันได้เลยสี่ตัวนะครับ อ่าเล่นสองหน้าจอได้นะครับ เมื่อกี้โชว์ให้ดูแล้วนะครับอ่าระบบเสียงนะครับ เป็น ดี เอส พี นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า สวิตช์ไฟใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ไม่ตัดต่อสายไฟไม่แปลงนะครับ ปิดเปิดนะครับ นี่ ใช้งานเหมือนเดิมเลยนะครับ เปิดปิด volume ตรงนี้ได้นะครับนะ ปึ๊บ นี่นะครับ ปรับตำแหน่ง เอ ซี อะไรได้หมดนะครับนะ เปิดแอร์ก่อนร้อนนะครับ YouTube นะครับ ก็คือเหมือนจอ Android ทั่วไปเลยนะครับ แต่นี้เป็น Tesla ตัว สิบสอง นิ้วนะครับ กลางคืนก็ปิดหน้าจอเล่นได้ปกติเลยนะครับผม อ่า แล้วก็รองรับซิมการ์ด มี ยู เอส บี ทั้งหมด สาม ชุดนะครับผม มี Apple CarPlay นะครับผม ข่าวการเมืองนะครับ
กระดานมานะ
แล้วก็รองรับ control พวงมาลัย แต่คันนี้ไม่มี control พวงมาลัยนะครับ นี่นะครับ อ่าตอนนี้ถ้ามีข้อมูลรถก็จะโชว์มาแบบนี้นะครับในคันนี้ไม่มีนะครับผม อ่า Apple CarPlay นะครับ แบบไร้สายได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าเบาแอร์หน่อย แอร์หนาวนะครับ แอร์เย็นเกิน นี่ครับ สวยงาม ก็สนใจก็สอบถามได้นะครับผม กับของเล่นใหม่ๆ หรือว่าจริงแบบนี้มีนานแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะใส่เป็นกับรถที่มีแอร์ดิจิตอลอยู่แล้วครับ แต่คันนี้เป็นแอร์ธรรมดา แล้วก็มาแปลงใหม่เป็นแอร์ออโต้แบบนี้ครับ ก็คือได้แบบนี้เลยครับ ได้เป็นแอร์ออโต้ไปเลยนะครับ กล้องรอบคันนะครับ เล่นแบบ สอง ดี สาม ดี แต่นี้ไม่ได้ต่อกล้องนะครับ มันเลยไม่มีภาพขึ้นครับ ถ้าต่อกล้องจะมีภาพขึ้นนะครับ โมเดลรถสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ อ่า เปลี่ยนสีรถได้ โมเดลรถได้ครับ เปลี่ยนเป็น Legender ครับ ตัวใหม่นี่นะครับ เปลี่ยนสีสีขาวครับ นี่ครับ สวยงาม โอเค ก็สนใจก็สอบถามได้ครับ ร้าน A-SOUND SHOP โคราชนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ